ล่ะพี่น้องตอนนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ ขึ้นมาถึง หอคอยนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวมุมสูงนะครับ ของงานพันไม้นานาชาติเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งชั้นสูงสุดก่อนนะครับ ไปเบิ่งวิวมุมสูงนะพี่น้องว่าสิงามส่ำใดนะครับ ผม นี่นะครับ โอ้ยังบ่สุด มีประมาณ4ชั้น5ชั้นเนี่ยนะพี่น้อง นี่เราสิได้เห็นภาพมุมสูงนะครับ ว่าสวยส่ำใดพี่น้อง การมาแบบงานยังบ่แล้วจังซี้พี่น้องก็ดีเด้แบบคนบ่หลายนะครับเราสามารถถ่ายรูปมุมใดก็ได้เด้อพี่น้อง โอเค ตอนนี้เราอยู่มุมสูงแล้วครับ ผม พาพี่น้องไปเบิ่ง ข้างล่างนะครับมาให้พี่น้องมึงดูสวัสดีครับพี่น้องผมแบทบรรทมนะครับ คลิปนี้พี่น้องผมอยู่ที่บึงทุ่งสร้างจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานนะครับ พันไม้นานาชาตินะครับ ปี 63 พี่น้อง มีงานนะครับ มีตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ 17 ธันวาจนถึง 3 มกราคมด้วยพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ ผมมาเด้อพี่น้อง เพื่อหยังเพื่อที่สิมาอัปเดตนะครับ ว่าการจัดสวนสถานที่ต่างๆ มุมถ่ายรูปนะครับ จัดไปฮอดไสแล้วพี่น้องเราสิมีมุมใดให้เราถ่ายรูปแน่นะครับจังได๋ก็ฝากเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะครับ หรือที่จังหวัดใกล้เคียงนะพี่น้องเนาะมาเที่ยวได้นะครับ มาเช็คอินมาถ่ายรูปหลายๆเด้อพี่น้องเพราะว่า เป็นสถานที่ที่ถือว่าสวยงามเลยครับเพราะว่าบึงทุ่งสร้างจริงก็สวยอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ที่นี่มีการเอาแบบดอกไม้ดอกไหลมาจัดนะครับทั้งสวยครับอีกพี่น้องจังใดผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก่อนรับชมคลิปด้วยพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งมุมต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับผม นกแก้วพี่น้องนกแก้วก่อนระบาดนะครับ พวกนี้เป็นของใส่แบบโบราณนะพี่น้องของใส่ที่แบบเขาเคยใส่สมัยเขาเป็นเด็กน้อยนะครับเป็นได้เอามาจำลองให้เขาได้เบิ่งด้วยพี่น้อง ฮ้อนนะครับ หลายอย่างนะครับเคยใส่พี่น้องมีอย่างพวก ผงซักฟอกที่เป็นกล่องกระดาษนะครับสมัยที่กี้เคยใส่นะครับเป่าบุญจินพี่น้อง มุมถ่ายรูปหลายแห้งนะครับอยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งนะครับ วันที่17นะครับ17ธันวาถึง3มกราคมเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องทีมสร้างเพิ่นก็ จัดสวนนะครับเพิ่นกำลังจัดนะครับ เล็งมือเลยนะครับ ต้นไม้ดอกไม้เริ่มลงหลายแล้วพี่น้องเบิ่งฟังทางนี้เพิ่นก็เอาดอกไม้มาลงนะครับ เต็มเลยพี่น้องเบิ่งดูเพิ่น เดี๋ยวมันสิพาเบิ่งโซนต่างๆนะพี่น้องเนาะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะครับ เริ่มสวยแล้วพี่น้อง มาได้นะครับบึงทุ่งสางนะครับผม มุมถ่ายรูปหลายแฮงพี่น้อง เอาละพี่น้องเป็นยังไงแน่ครับผม สำหรับ สถานที่จัดงานนะครับพรรณไม้นานาชาตินะครับผมอยู่บึงทุ่งสางนะพี่น้องเนาะเจ้าแนมก็ขอฝากเชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่จังหวัดขอนแก่นเองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับอย่าลืมมาถ่ายรูปอย่าลืมมาเช็คอินเด้อพี่น้องดอกไม้มีแต่ดอกงามๆนะครับมันจัดยิ่งใหญ่เลยพี่น้องขนาดเพิ่นยังจัดบ่แล้วนะครับผมยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยปีนี้แบบสวยแฮงมุมถ่ายรูปหลายแฮงสินะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพอปิดตรงนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้านะครับผมท้ายเบิ้งเอียงนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับผมสำหรับคลิปหน้าได้ไปเจอกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย